ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มาโฆษณายางล้อแม็กรถรถยนต์ยี่ห้อใดนะครับ อ่า คือแต่เป็นโยโย่ต่างหาก โยโย่รูปล้อแม็ก อืม ครับ อืม อืม เป็นลายล้อแม็กนะ พลาสติกก็เนื้อดีเลย คุณภาพดีเลย แข็งมาก อ่า แล้วยาง คือแล้วยางที่เป็นยางรถเนี่ยก็เป็นยางจริงๆนะครับ ยางหนาด้วย อืม อ่า งั้นเราลองมาดูกันซิว่า มันจะดีเหมือนอย่างที่เห็นไหม อ่า เราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบว่ามันจะเล่นดีไหม มันจะฟรีนานไหม ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ โอเคเลยนะ อืม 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 โอเคเลยนะครับ ฟรีนานด้วย อ่า เอาละครับ คลิปของผมก็มีเพียงเท่านี้นะ อ่า คลิปหน้าเจอกันใหม่ อาจจะเอาของแปลกๆมารีวิวให้ดูบ่อยๆนะครับ ครับ ก็มีอยู่สามสี แล้วก็มีสีอย่างละสามลาย ครับ สวัสดีครับ